หนึ่ง
ชู
จ้าเพิ่งหนึ่งสองสาม จะหมดกันยังในชูดิ ชูชามดิ เร็วๆ
กูมีความสุขกับการแดก ไม่ต้องมาเสือก
กติกาห้ามกินให้ห้ามเหลือเม็ดหนึ่ง
มาเสือก
บาย ต่อ เออเดี๋ยวอยู่เลย
หมดแล้ว ชามเลยชาม ผู้ชนะคือใครเนี่ยพูดน้องกล้องดิ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ้ำเพชร
แข่งรอบอะไร
ไม่เอา เออชนะเว้ย เอาพูดน้องกล้องดีช่องตัวเองไม่ใช่เหรอ
เรา เราชนะแล้วเหรอ เราชนะ
หนูชนะหนูหมดก่อน
หนูหนูหมดก่อน
กิมาเป็นไงบ้าง
จะได้เนื้อ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยคือแชมป์โลกผู้ชนะนะครับ ตอนนี้ไหวมากเลยเผ็ดมาก
สรุปใครชนะเนี่ย แล้วหนูยกมือก่อนเลย
หนูยกมือก่อนเลย ครับชนะ โอ้ไม่ครับ
ไอ้บ๊ายบายกล้องกันดี
บ๊ายบายครับ